เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสิบเก้า ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟัง สัมโมทนียกถาโดยพ่อท่านพระโพธิรักษ์ได้แสดงที่ พุทธสถานปราการอโศกอันเนื่องในงาน ทำบุญวันเกิด ของภรรยาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ การสัมโมทนียกถาวันนี้ได้แสดงถึง เรื่องละสุขจึงพ้นทุกข์ก็เชิญสาธุชนรับฟังได้ณบัดนี้
ญาติโยม ทั้งหลาย ในวาระวันนี้ ที่ได้นิมนต์พวกอาตมามาหรือว่าไม่นิมนต์แต่เกิดเราจะมาเพื่อมาพบพระโดยเฉพาะที่นี่จะเป็นสถานที่ที่มีที่เจตนา จะให้ไว้ว่าเป็นที่ รวมเป็นแหล่งรวมเพื่อที่ญาติโยม จะได้มาพบปะ กับพระมาพบปะกับนักบวช ตอนจริงที่ตามจริงนั้นนะที่นี่พวกอาตมายังไม่ได้มา อยู่ที่นี่ประจำกันหรือว่ามีที่นี่กันพอเพียงเพราะว่าอยู่ในฐานะเริ่มต้น แต่เราก็มีเหตุการณ์ที่จะมารวมกัน เพื่อที่จะรับประโยชน์ โดยให้พระมาพบกับพวกเราเราก็จะได้ รู้สิ่งที่ควรรู้ได้เข้าใจสิ่งที่ควรเข้าใจ อันเป็นบุญเป็นกุศล หรือส่วนที่เป็นบาปส่วนที่เป็นสิ่งไม่ดีอะไรพวกนี้ เราจะได้เข้าใจเพิ่มเติมขึ้นเพราะเราเอาเราเองเป็น ฆราวาสเนี่ยถ้าเอาเวลาไปวุ่นวายแต่เรื่องที่ จะแสวงลาภยศสรรเสริญหรือแสวงสุขอย่างคนๆอยู่ทั้งโลกอยู่มาก ไม่ได้มาคิดถึงความละเอียดลึกซึ้งของธรรมะที่เป็นสิ่งสูงสิ่งละเอียด สิ่งดีที่ความดีที่ละเมียดละไม เราเป็นมันก็เลยเผินเผินไปเพราะงั้นนานๆทีหรือว่าบ่อยๆก็ยิ่งดี ไม่ใช่นานๆทีแหละ ถ้ามันบ่อยไม่ได้ก็นานๆที เมื่อแบบมาพบพระพระก็จะเตือน จะชี้ จะบอก ถึงความเกิดมาเป็นคนน่ะแสวงสิ่งที่ควรแสวงอยู่โดยลาภยศสรรเสริญ ที่เราเองเราหลงอยู่ก็ตาม ถ้าพอมีพออาศัยมีลาภพออาศัยมียศพออาศัย มีสรรเสริญพออาศัยแล้วก็มีความสุขที่เราคิดว่ามันเป็นความสุข พอไปพออาศัยแล้ว ก็ควรจะได้รู้จักบ้างว่า เราควรจะลดละหรือแบ่ง แบ่งลาภให้คนอื่น แบ่งสุขให้แก่คนอื่นบ้างส่วนสรรเสริญกับยศนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องโดยธรรมยศ คือ อำนาจการทำงาน เขาเพิ่มยศให้เราก็เพราะว่าเรามีความสามารถ เขาจึงเพิ่มอำนาจในการทำงานดูแลควบคุมหรือว่ามอบหมายงานการให้เราทำเราต้องหมายเอาอย่างนั้นเราต้องรู้อย่างนั้นไม่ใช่ยศคือสิ่งที่เพิ่มเงินมันไม่ใช่ ไอ้เงินมันเป็นอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของลาภเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนการให้มาเฉยๆ มันยศคืออำนาจแห่งการทำงานสรรเสริญคือ สิ่ง ที่เป็นจริง ว่าเรามีดีก็สรรเสริญเรามีสิ่งที่สูงก็จะเชิดชูยกย่อง มันเป็นความจริงไม่ใช่สิ่งเสแสร้งสิ่งปลอมแปลงอะไร ถ้าเรารู้ความจริงแล้วเราไม่ต้องแสวงมันก็เป็นเอง จะมียศเองจะมีสรรเสริญเองโดยธรรม ส่วนลาภนั้นกับสุขนั้นน่ะจะต้องเรียนให้มากรู้ให้มากอีกว่าสิ่งที่ได้แลกเปลี่ยนมาเป็นลาภหรือเป็นสิ่งที่ตอบแทนมานั้นนะเพราะ ความสามารถ เพราะความสามารถของเราเราทำเราจึงได้ เราทำถ้าไม่ทำไม่ได้ นี่เน้นเข้ามาตรงนี้ก็เป็นศาสนาพุทธเป็นเนื้อของศาสนาพุทธสอนเรื่องกรรมหรือการกระทำ ถ้าทำก็ได้ ทำมากขยันมากฉลาดมากทำได้เก่งทำได้ดีทำได้ทั้งคุณภาพทำได้ทั้งปริมาณมันก็จะมีสิ่งตอบแทนมามาก ความสุขนั่นน่ะต้องเรียนอีกอย่างสูงเลยอีกขึ้นไป เพราะความสุขเนี่ย ถ้าเราลดมันจะได้ความทุกข์มันหาย คนเราที่มันมีความสุขเพราะไปหลงความสุข ฟังดูดีๆ คนเราไม่รู้จักความสุข ไม่รู้จักความสุขจึงไปหลงความสุขเมื่อไปหลงความสุขก็อยากได้สุขมากๆเมื่ออยากได้สุขมากๆก็นึกว่าถ้าเขาตกแต่งอย่างนั้นมาว่าสุข ถ้าบอกว่าอย่างนี้มากไปด้วยรูปมากไปด้วยรสมากไปด้วยกลิ่นมากไปด้วยเสียง มากไปด้วยสัมผัสอย่างนี้อย่างนี้ว่าสุขแล้วเราก็ไปหลงแสวงหาให้ได้มากๆแต่ตอนแสวงหานั่นแหละเราทุกข์ เราวิ่งจับมัน ถ้าเรารู้จักพอจะว่าโอ้แค่นี้ก็สุข น้อยลงมาแค่นี้ก็ยังสุขน้อยลงไปอีกก็ยังสุขจนกระทั่งเป็นเพียงเหลือแต่สาระของมันแท้ๆไม่ต้องไปปรุงรูปปรุงรสปรุงกลิ่นปรุงเสียงปรุงสัมผัสอะไรให้มากมายเราก็สุขได้ เราก็จะเป็นผู้ที่ทุกข์น้อยหรือว่าแสวงหาน้อย ผู้ที่หมดความแสวงหาไม่ต้องแสวงหาเพื่อตนอีก ไม่ต้องหลงว่าสิ่งนี้จะต้องอยากได้อยากมีอยากเป็นอีกผู้นั้นก็พ้นทุกข์อย่างเสด็จ พ้นทุกข์อย่างสนิท เพราะในขณะที่เรายังไม่พ้นทุกข์อย่างเสด็จเพราะเราหลงสุขนั่นเอง เราจะต้องเรียนรู้สุขให้มากพระพุทธเจ้าท่านค้นพบท่านไม่ได้พบสุขท่านพบทุกข์ มันมีแต่บทบาทแห่งการยั่วยวนให้เราไปทุกข์ ท่านรู้จริงๆเห็นจริงๆจึงเรียกว่าโอ้เจอไอ้นี่เพราะ ทุกข์ที่จริงถ้าเราหยุดเสียหยุดแสวงหาหยุดเอามาแก่ตน แต่เรารู้กรรมรู้การงานถ้าเรามีการงานจะมีสิ่งแลกเปลี่ยน แล้วก็ทำการงานด้วยเรามีการงานด้วยและเราก็มีการหยุดแสวงหาหยุดการโลภหยุดการปรารถนาสุข ผู้ใดหยุดการปรารถนาความสุขได้ผู้นั้นมีสุขและบริบูรณ์ มีแล้วแล้วก็มีการงานทำการงานไปจนกว่าจะตายการงานใดเป็นการงานดีเรียกว่ากุศลกรรมหรือการกระทำใดเป็นการกระทำดีเรียกว่ากุศลกรรมการกระทำใดที่เป็นการกระทำไม่ดีเราเรียกว่าอกุศลกรรม เมื่อเราไม่ทำที่เป็นอกุศลที่เรารู้ด้วยปัญญาแท้ๆว่าไอ้นี่อกุศลไอ้นี่เป็นของเลวเป็นการกระทำที่ไม่ดีแล้วเราไม่ทำเด็ดขาดให้ได้ เราก็เป็นผู้ที่อยู่กับโลกเขาโดยมีการกระทำที่ดีมีการงานดีมีสิ่งสร้างสรรค์เราเป็นตัวพระเจ้า ทุกคนมีแบ่งกันเป็นพระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรค์เพราะถ้าผู้ใดสร้างสรรค์สิ่งดีผู้นั้นก็เป็นเทวดาเป็นพระเจ้าเป็นบริวารพระเจ้าหรือเป็นตัวพระเจ้าเองก็ทำได้มาก เจ้าหมายความว่าผู้มีมากผู้ใดทำกุศลมากมากมีแต่ความดีมากๆก็เป็นเจ้าแห่งความดีจึงเรียกว่า ผู้เป็นเจ้าถ้าไปทำความดีที่ประเสริฐเราเรียกว่าพระก็เป็นพระเจ้า เป็นผู้มีสิ่งที่ประเสริฐนั้นมากและกระทำสิ่งที่เป็นความประเสริฐนั้นมากมาก นี่หมายความหมายของพระเจ้าที่แท้จริงและเป็นผู้สร้างสรรค์เพราะเป็นผู้กระทำให้แก่โลกเราไม่ได้ทำแก่เราหรอกเราเองเรามีประโยชน์แก่ตัวเราเองนิดเดียวมีปัจจัยสี่มีสิ่งประกอบเล็กน้อยบริขารเล็กน้อย นอกจากนั้นก็เหลือเฟือแจกจ่ายย้อนคืนไปให้แก่ผู้อื่นที่เขาควรได้รับ อ่า มันก็เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยไป ตัวเราเองกินน้อยใช้น้อยเปลืองน้อยเราก็เป็นผู้ไม่ผลาญเราก็เป็นผู้เหลือ เป็นผู้ช่วยโลกให้เหลือสิ่งที่จะใช้จะจ่ายสิ่งที่จะสังเคราะห์ความเป็นอยู่ เหลือสิ่งเหล่านั้นจริงๆให้แก่โลก โลกก็ได้รับสิ่งนั้นไป เราก็เป็นผู้สร้างเราสร้างในรูปที่เรียกว่าเป็นสิ่งหยาบเราก็สร้างสิ่งหยาบของฆราวาสยังคนไหนถนัดที่จะสร้างสิ่งหยาบเป็นเกษตรกรรม หยาบคำนี้ไม่ได้หมายความว่าความชั่วนะหยาบคำนี้หมายความว่าสิ่งที่ยังหนักหนายังมากยังเป็นชิ้นเป็นอันมากก็เอา ก็ทำใครจะทำอุตสาหกรรมใครจะทำงานที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเป็นตนมากๆก็เอาแต่ทีนี้ถ้าผู้ใดมีจิตละเอียดแล้วก็มาทำงานทางด้านนามธรรมอย่างพระนี่ ก็สร้างเหมือนกันจะสร้างคุณธรรมสร้างจริยธรรมสร้างปัญญาญาณให้รู้ชั่วรู้ดีรู้กุศลอกุศลอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดให้เห็นได้ชัดแล้วคนไหนถนัดหยาบไปทำหยาบหยาบคนนี้บอกแล้วว่าไม่ได้หมายความว่าความชั่วความต่ำเป็นงานการชนิดหนึ่งที่ว่ายังเป็นก้อนเป็นแท่งที่เห็นชัดก็เอา ถ้าใครเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นรู้ง่ายคนเห็นง่ายคนทำอยู่มีมากแล้วเราก็มาทำงานละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนที่สุดงานที่สูงก็คืองานทางด้านนามธรรม มาทำงานที่สร้างสิ่งที่เป็นนามธรรมที่เป็นกุศลอกุศลชัดๆเรียกว่าบุญตัวบุญหรือตัวกุศลแท้ๆที่เป็นนามธรรมละเอียด เพราะการแม้แต่การทาน การทำทานก็เป็นบุญการให้แก่เขาได้เพราะใครมีมากทำได้มากและให้เขาได้มากก็เป็นบุญมากๆมันมีผลทางนามธรรมอย่างเต็มรูป ถ้าผู้ใดรู้นามธรรมอย่างละเอียดละออว่าเป็นการให้อย่างสะอาด ให้อย่างไม่มีอะไรแฝงเร้นไว้ว่าเราจะเอาอะไรตอบแทน ให้ก็ให้ให้บริสุทธิ์หมดผู้ใดมีความรู้ได้ขนาดนั้นและทำจิตให้ได้อย่างนั้นจริงก็เป็นผู้ที่มีประโยชน์กับผู้อื่นมีผู้ที่เป็นผู้ที่ให้โลกนี้ต้องการคนให้ โลกนี้ไม่ต้องการคนโลภคนเอาคนหวงแหน เพราะอย่างนั้นมีมากแล้วเฟ้อแล้ว ใครใครก็จะเอาใครใครก็จะหวงจะแหนนี่เฟ้อแล้วเพราะโลกต้องการสิ่งที่ขาดแคลน โลกต้องการคนให้คนไม่หวงคนไม่โลภ เพราะเรามาปฏิบัติตนเป็นคนไม่หวงแหนไม่โลภเป็นคนให้จึงเรียกว่าบุญ เราจะมาทำบุญเป็นครั้งคราวโดยหาฤกษ์หายามก็เป็นบุญ อ่าเป็นว่าฤกษ์ยามวันพระเรามาหรือวันเกิดที่จริงวันเกิดถ้าจะยอมวันเกิดว่าปีหนึ่งหนหนึ่งเราจะได้ทำบุญปีหนึ่งหนเดียว ได้บุญน้อย แต่ก็ดีนะ อ่าถ้าทำทุกวันดีที่นอกจากวันที่เป็นวันเกิดที่ว่าเราจะทำใหญ่ละวันเกิดทำมากทำให้เจตนาแรงทำให้มากขึ้นอีกนั่นก็ดีอ่าเพราะงั้นเราเน้นลงไปวันเกิด ถ้าคนไหนนับวันเกิดไม่เอาวันปี ทั่วปีหนึ่งวันเกิดตัวเลขมันมีตัวเดียวจะเอาวันเกิดเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์โอ้ยยิ่งได้อาทิตย์หนึ่งเราก็ได้ทำเน้นลงไปทุกวันยิ่งบุญมากใครทำใครได้แบ่งกันไม่ได้โกงกันไม่ได้แม้แต่ทำแล้วเราจะไปแกล้งว่าเออเธอเอาไปเถอะเออมันก็ไม่ได้เธอเอาไปก็ไม่ได้เราทำแล้วเป็นของเราโกงกันไม่ได้จริงๆทางโลกยังโกงกันได้ทางธรรมนี่มีเป็นกรรมเป็นการกระทำของเรานี่เราทำทานของเราอย่างนี้เราจะบอกว่า ฉันขโมยของเธอมาเธอทำทานแต่ฉันขโมยของเธอมันไปขโมยได้ยังไงคนนี้ทำทานแต่คนหนึ่งบอกจะเอาแล้วแบ่งกันก็ไม่ได้ด้วยแบ่งกันยังไงคนนี้เป็นคนทำเต็มที่เลยทั้งกายและจีมโนคนนี้ทำแล้วคนนั้นจะแบ่งเอา มันแบ่งไม่ได้ เพราะว่าใครทำทำเถิดกรรมของใครกรรมของมันกรรมมัตโตมหิกรรมเป็นของของตน ใครทำใครได้ใครทำใครเป็นพระเจ้ายืนยันนักหนากรรมมัตโตมหิกรรมทายาโทก็การกระทำอันนี้แหละจะเป็นสิ่งที่สืบต่อถ้าดีมันก็สืบต่อดีถ้าชั่วมันก็สืบต่อชั่วชั่วจึงเรียกว่ากรรมทายาโทกรรมทายาทสิ่งกระทำนั้นมันเป็นทายาทมันเป็นการสืบต่อมันเป็นการรับทายาทคือผู้รับก็เรานั่นแหละเป็นผู้รับต่อเหมือนกัน เพราะเราทำ ทำทั้งเน้นจะทำให้มากให้หนักดังที่คุณมานี่ทำวันเกิดปีเป็นตัวเลขก็ทำนอกจากวันเกิดนี่เราจะเน้นเอาวันเกิดปีเราเน้นเอาวันเกิดวันเราเกิดวันพุธวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันไหนเราก็ทำให้กับทุกวันอีกก็เป็นบุญของเราอีก อ่าเป็นบุญของเราอีกไม่ประหลาดอะไรนอกจากเราไม่เน้นแม้แต่วันเกิดแล้วก็ไม่ไม่เอาแค่วันเกิดแล้วเราทำมันทุกวันเลยจึงได้ทุกวันไม่ต้องว่าวันเกิดเอาเกิดทุกวัน เรานอนตื่นขึ้นมาเราถือว่าเราเกิด เราหลับไปเราถือว่าเราตายชั่วคราวพอตื่นขึ้นมาเกิดเกิดก็ทำบุญกันเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าทำบุญแต่เช้าใส่บาตรแต่เช้าพระบิณฑบาตทุกเช้าศาสนายังมีพระบิณฑบาตทุกวันใส่บาตรทุกวันใส่ทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้าก็เป็นนิจทานนิจจะแปลว่าเสมอเสมอ นิจทานที่เป็นอานิสงส์สูง อานิสงส์ที่ทำกับพระก็เป็นสังฆทาน โดยไม่กำหนดพระเราไม่ระบุพระตื่นเช้ามาเรามีจะทานใส่บาตรพระทุกวันทุกวันทุกวันเรียกว่าสังฆทานไม่กำหนดว่าคนนี้ต้องเป็นเจ้าคุณที่เราเคารพขึ้นไปเออพระเณรย่อยๆมาไม่ใส่เราไม่มีจิตอย่างนี้เรียกว่าสังฆทานแล้ว ทำสังฆทานอย่างนี้ก็เป็นอานิสงส์สูงกว่านิจทานธรรมดา นิจทานนี่มันมีความหมายทั่วไปอีกว่าเราทำทานกับคนยากคนจนคนเจ็บคนป่วยคนพิการคนอะไรก็ไปทาน อ่าแม้แต่ขอทานแม้แต่คนอื่นๆที่เขาขาดเหลือเปิดไฟเราก็ช่วยเขาก็เป็นนิจทานเหมือนกันทำเสมอเห็นเมื่อไหร่ไม่ได้เห็นเมื่อไหร่ทำก็เป็นบุญแต่ตามกับคนทั่วไปโดยไม่ใช่พระ อ่ามันก็เป็นบุญขั้นที่จะไม่ใช่สังฆทานแต่เป็นนิจทานธรรมดาก็ได้บุญมากเหมือนกันถ้าทำมีปริมาณมากมันก็มากเหมือนกัน แต่ที่ว่าทำกับพระมีราคาสูงกว่าเพราะว่าพระนั้นน่ะ ถ้าเป็นคนจน จนจริงๆแต่พระที่ไม่จนก็ไม่รู้เลยนะแต่โดยหลักการหรือโดยความจริงแล้วพระเนี่ยไร้ จนถ้าไม่สะสมแล้วถ้าเป็นคนที่มาแสดงความไม่สะสมก็ถ้าก็อยู่ได้ด้วยถ้าไม่ทุกข์ถ้าไม่ทุกข์แม้เงินบาทนึงไม่มีแม้ข้าวเม็ดนึงไม่มีกินแล้วความบาท ถ้าไม่ทุกข์แสดงความจริงให้เห็นทุกวันทุกวันก็เป็นอย่างนี้ ท้าทายเห็นว่าโลกเราอย่างงอเงินอย่าเป็นทาสเงินอย่าเป็นทาสสมบัติมากนะ อ่า แสดงยืนยันให้เห็นว่าคนเรามีความดีแล้วไม่ตายและท่านก็ทำความดีไปเรื่อยมีพระมีลักษณะสูงสุดจะเป็นอย่างนั้นถือลักษณะก็ดีกันทำไม่ได้มีคุณธรรมบ้างสะสมน้อยลงสะสมน้อยลงแต่ก็ยังดีเป็นพระ ท่านสะสมน้อยกว่าเราฆราวาสท่านก็เป็นพระกว่าเรา แต่ถ้าท่านสะสมมากกว่าเราเราเป็นฆราวาสแต่แท้เรายังไม่สะสมเท่าท่านเลยยังทานมากกว่าท่านอีก เราก็เป็นพระมากกว่าท่าน นี่ไม่ใช่ส่อเสียดนะเอาสัจธรรมที่แท้ฟังให้ดี คำว่าพระนี่คือผู้มักน้อย ผู้ประหยัด ผู้ทำประโยชน์ให้ได้มากๆแล้วก็ผู้ประหยัดไม่หลงสมบัติพัสดุอะไรมากมายและเราก็พยายามทำ ที่ที่กล่าวนี่จะให้รู้เรื่องทานจะให้รู้เรื่องบุญ เนี่ยเพราะงั้นที่มาทำนี่โดยเหตุโดยเล่โดยไม่ใช่โดยเล่ละโดยโดยเหตุโดยจริง นะที่มานี่มาโดยว่ามีต้นเขา ที่นิมนต์อาตมามาอาตมารับรู้นี่คือวันเกิดของคุณมาก็อ้าวก็วันเกิดก็วันเกิดจะมาเน้นการทำบุญได้พบกับพระอย่าง อย่างชัดเจนอ้าวเลี้ยงพระหลายๆรูปมาได้เท่าไหร่บอกมาสักเก้ารูปไหมอ้าวสักเก้าไหวถ้าอาตมาตอนไหนไม่มีมากพอกระจัดกระจายไปทำงานที่อื่นมากมาไม่ครบก็บอกนี่ก็ยังมากัน ถูถ่ายถูถ่ายเกียรติมาเหลือที่นนอยู่สองสามรูปเหลือสามรูปมีเณรแล้วก็ทำงานที่จริงเนี่ยต้องการแรงงานอยู่โน่นยังต่อรองว่าเอาเณรแทนบ้างได้ไหมก็ไม่ยอมเอาไม่ยอมก็เอามามาพระเก้าองค์ก็พอมีพอมาได้ก็มาตามควรแหละก็ไม่ว่าก็ได้ แล้วก็มารับนะมารับบุญหรือว่ามารับทำบุญให้เกิดบุญ เพราะว่าจะทำอันนี้มากนะว่างั้นจะทำอาหารการกินอะไรมาพอสมควรก็อาอนุโมทนาเป็นสังฆทานทำบุญกับพระไม่เลือกว่าองค์ไหนละ ขอสักเก้าองค์ก็มา ก็เป็นบุญนะทำเสมอแล้วก็ชักจูงกันบอกกัน แล้วมาฟังธรรมมาฟังพระในพระก็จะมีคุณธรรมพอที่จะบอกให้เราเข้าใจได้ว่าอย่างนี้เป็นความดีเราก็จะได้รู้ความดีแต่อาตมาพูดไปแล้วนี่ไม่ฟังอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นความดีแล้วเราก็ใฝ่ความดีจะทำเสมอให้ได้ เป็นของตนนอกจากเป็นคนของตนเรายังเป็นตัวอย่างให้คนอื่นด้วยคนอื่นจะเห็นจะรู้ว่าอ๋อการกระทำดีนะงั้นเราได้ทำบ้างเมื่อโลกทำบ้างก็เป็นคนที่จะได้การหัดการทำทานหัดการให้หัดทำความเอื้อเฟื้อหัดสร้างเมตตา เมื่อคนมีการเอื้อเฟื้อมีเมตตาสังคมก็ อยู่กันได้ดี การประสานกันการสัมพันธ์กันการไม่แข่งแย่งกันการไม่เห็นแก่ตัวลดลง การที่สัมพันธ์กันมากขึ้นการจะประสานกันมากขึ้นการเอื้อเฟื้อกันช่วยกันมากขึ้น สังคมก็สงบเย็น จิตใจเรามีจริงก็ยิ่งอยู่เย็นจริงๆโลกก็เย็นโลกก็สงบสันติภาพพระราดรภาพมีเพราะความเป็นพี่เป็นน้องเกี่ยวข้องกันอยู่อย่างไม่ตีรันฟันแทงไม่แข่งแย่งไม่เห็นแก่ตัวนี่ก็เป็นผลแท้ๆส่งเสริมให้แก่โลกถ้าศาสนาไม่พาทำไม่ชักจูงไม่เป็นไปไม่ไปทำกันอย่างนี้แล้ว ศาสนานั้นก็ไม่เป็นศาสนาแต่ถ้าศาสนายังมีการชักจูงกันอย่างนี้อยู่แล้วก็ให้กระทำกันอย่างนี้อยู่เป็นตัวอย่างกระทำกันเราก็มีความเคยชินเราก็ ถนัดทำอย่างนี้มากขึ้นเราก็เก่งขึ้นในการทำอย่างนี้ ผู้อื่นเห็นผู้อื่นรับเห็นด้วยดีด้วยก็กระทำตามกันไปมากมากมากสังคมจะใหญ่จะโตยังไงมันก็เป็นกุศลสังคมก็เรียบร้อยสันติ ให้อยู่ดีกินดีไม่บาดหมางจะมากเท่าไรก็มากคนจะเพิ่มขึ้นเท่าไรก็เพิ่มถ้ามีจิตใจอย่างนี้ ปริมาณคนจะอยู่หนาแน่นเท่าไรก็ได้นั่งเบียดเสียดกันก็อยู่อย่างพี่น้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันต่างคนต่างมีงานการต่างคนต่างรู้งานที่ดีก็ทำงานดีโตจะอยู่กันมากเท่าไรหนาแน่นเท่าไรก็ได้เพราะเมื่อคนเกิดมาก็อบรมจิตใจกันให้รู้สิ่งดีอันนี้ให้กระทำสิ่งนี้ให้เป็นกระทำสิ่งนี้ได้และก็ทำจริงๆให้เกิดจริงๆโลกก็เป็นไปได้ด้วยดีเพราะไม่ต้อง พลโลกจะเกิดมาอีกเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรถ้าอย่างนี้ แต่ถ้าเผื่อว่าทำจุดนี้ไม่ได้นะ แค่สองคนห้าคนก็ตีกันแล้วอย่าไปว่าแต่ร้อยคนพันคนหมื่นคนหรือเป็นล้านขึ้นมาเลย อ่า ตายเนี่ยเพราะงั้นบ้านนี้มีแต่ห้าคนยังอยู่กันไม่ได้เลยไม่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลบ้านนี้มีสิบคนยังอยู่ไม่ได้เลยสังคมนี้หมู่หมู่บ้านนี้มีอยู่สิบหลังคาเรือนตีกันมันทุกวันแต่ละบ้านไม่ต้องพูดกันไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเพราะงั้นอย่างนี้จะระงับคนละโลกแม้คุณก็อย่าสร้างลูกขึ้นมา หมู่บ้านนี้ก็จะสร้างลูกขึ้นมาเพราะสร้างขึ้นมาแล้วจะมีแนวโน้มจิตอย่างนี้นะมีความรู้อย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้นะ อย่าสร้างถ้าสร้างขึ้นมามีแต่จะตีกันแรงเพราะว่า สร้างมวลมวลสารหรือว่าตัวบุคคลที่จะมีความคิดอย่างนี้ความคิดอย่างนี้สร้างขึ้นมาก็มายิ่งมีแรงคนมากขึ้นก็ยิ่งตีมากขึ้นระเบิดก็ยิ่งแรงขึ้นนะทีเพราะงั้นจะสร้างขึ้นมาต้องระงับ ว่าถ้าเผื่อว่าเราจะปล่อยให้คนเกิดมาโดยเราไม่มีความสามารถที่จะช่วยให้คนรู้อย่างนี้และเป็นคนอย่างนี้ได้จึงต้องระงับการเกิดของคน นี้เราอบรมอบรมได้ยากอย่างอาตมาช่วยทำงานทางอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ยังได้ยากเลยคนจะอบรมจะมีจิตใจเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะมาเป็นอย่างนี้จริงยาก เพราะฉะนั้นยากเพราะอาตมาเองก็ไม่ต้องเริ่มสร้างคนแต่คนมีกิเลสจะสร้างคนมาทั้งที่เขาสร้างแล้วเขาอบรมอย่างนั้นไม่ได้ต้องมาขอให้อาตมาอบรมเพราะอาตมาคอยอบรมลูกคนอื่นดีกว่า จึงไม่ก่อเกิดคนไม่สร้างคนเพราะอาตมาก็มาคอยอบรมลูกคนอื่นที่เขาไม่รู้เขาอบรมเองก็ไม่ได้ เพราะงั้นเราก็ต้องมาคอยอบรมคนลูกคนอื่นนี่ก็พอ เหลือที่จะล้นงาน ไม่ต้องสร้างลูกตัวเองมาอบรมหรอก เหมือนกันเราก็ถือมันลูกเราบริสุทธิ์ใจแล้วก็อบรมเขา เหมือนลูกของเราเหมือนกัน นี่เป็นโดยจิตใจอาตมามีความเห็นอย่างนี้และทำอย่างนี้เพราะงั้นคนอื่นมาเรียกอาตมาว่าพ่ออาตมาแสนรู้ว่าเขามาเรียกนี่อาตมาจริงๆอาตมาความรู้สึกเป็นพ่อเขาจริงๆและจะอบรมลูกทุกคนหรืออบรมคนทุกคนที่มา พยายามที่จะเรียนรู้จุดนี้แหละจุดที่พูดนี่แหละ ทุกคนเหมือนกันหมด เพราะลูกใครก็เหมือนลูกเรา เราไม่ต้องสร้างคนเขาไม่รู้เขาสร้างมาก็ช่างเขา บอกกันไม่รู้ไม่ไม่รอดและมากเกินกว่าที่จะอบรมด้วยไม่ทัน นี่อาตมาผลิตพระหรือว่าผลิตพ่อขึ้นมาอบรมลูกเนี่ยผลิตพ่อเนี่ยหลวงพ่อต่างๆออกมาไว้สำหรับอบรมลูก ผลิตหลวงพ่อก็ไม่ทันอาตมาปลุกเสกไม่ทันปลุกเสกหลวงพ่อก็ลูกปลุกเสกพระของอาตมาไม่เหมือนกับปลุกเสกปลุกเสกโดยหมายให้มีความรู้แท้และไปอบรมลูกจริงๆเป็นหลวงพ่อที่แท้ ไม่ใช่หลวงพ่อดินหลวงพ่อปูนอบรมไม่เป็น ไม่ใช่นะนี่เราก็ปลุกเสกพระหรือปลุกเสกหลวงพ่อแท้ๆแล้วก็ทำจริงๆเพื่อไปช่วยเหลือเฟื่อฟ้าดำเนินอย่างนี้เพราะงั้นการกระทำอย่างที่ทำอยู่ในวันนี้ก็ดี ในแนวนี้ก็ดีก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอให้พยายามชักจูงกันบอกกันชวนกัน มารับความรู้ความยืนยันและก็เราจะได้ไปทำดีคุณก็ได้รับความดีของคุณคุณที่ไปจูงคนอื่นมาทำบุญเป็นของคุณอ้าวแม้แต่คุณได้บุญอาตมาว่าคุณไม่ได้บุญคนเดียวนะคนนี้ไปจูงก็ได้บุญคนนี้ไปจูงก็ได้บุญคนนั้นไม่ได้จูงนะแต่ได้รับข่าวกลับมาทำด้วยมันผสมรวมกันไปก็นี่แหละบุญคือความดีคือความถูกต้องคือสิ่งที่จะพากันสู่จุดสูงใครเป็นแกนคุณเป็นแกนก็เอาก็ไม่ใจไม่เป็นไรคุณเป็นคนช่วยกันทำคนช่วยกันนำแล้วก็อีกตามมาอีกมาได้บุญอีกก็บุญของทุกคนทุกคนทุกคน มากน้อยแล้วแต่ผู้ใดที่จะเกิดปัญญาจะเกิดจิตวิมุตติจะเกิดความเห็นแจ้งจะเกิดการเห็นจริงโดยไม่สงสัยคนสงสัยว่าเออนี่เป็นกรรมดีเป็นกุศลกรรมฉันจะทำคนใดได้มากคนใดเชื่อมั่นมากศรัทธามากปัญญาเกิดเห็นแจ้งมากก็เป็นบุญเป็นกุศลมากเอง นะ อาราอาตมาก็ขอแสดงสัมโมทนียกถาในวันที่ได้มาร่วมทำบุญกันตั้งแต่ผู้ที่เป็นแกน มาทำบุญวันเกิดตั้งแต่ผู้ที่รู้ได้ชักจูงนำมาทั้งผู้ที่มาร่วม กระทำบุญด้วยบุญน้อยบุญมากมันอยู่ที่เราได้รับญาณได้รับวิมุตติอยู่ในตัวเราเองท่านก็พยายามให้ทำให้เกิดญาณให้เกิดวิมุตติแก่ตัวเรา แล้วเราจะได้บุญนั้นเป็นบุญปรมัตถ์ นะเป็นบุญปรมัตถ์บุญถึงที่สุด แม้จะมาร่วมแค่ร่วมก็ได้ปรมัตถ์นั้นไปก็เป็นบุญอันมากได้เหมือนกัน จงใฝ่ทำเอาแล้วก็พยายามให้มีความรู้ในปรมัตถ์ แล้วก็จะได้ผลสูงอย่างแท้จริง ขอเอบังในการแสดงธรรม